วัดพระพุทธฉาย
ตอนนี้เรากำลัง
วัดอะไร วะ
ขึ้นเขาไปดูรอยพระพุทธบาท วัดพระพุทธฉายจ้ะ ขึ้นมาแล้ววือ จ้าจ๋าดูดิเราขึ้นมา แล้วยังไงต่อ
คิดดูอะ รถไม่มีแรงอ่ะ ขึ้นเขาอ่ะ
ขึ้นเขานะเนี่ย เรากำลังขึ้นเขา อุ้ย
ลิงเต็มเลย
โอ้ยมีลิงเหรอ
ฮัลโหลเฮกาย
ฮัลโหลลิง ฮัลโหล
ฮัลโหลเฮกาย
โอ้ยลิงตัวเล็กเต็มเลย แล้วเขาให้เราขึ้นมา ยังไง ข้างบนมีพระด้วย มีลิง มีลูกลิงเต็มเลย
อ๋อกระบอก
มีหมา
เนี่ย
มีลิง
หมากับลิงไม่กัด้กันเหรอ
เจอแล ว
หนูกลัวลิงมันมาเกาะหนู
โอ้มีคนเยอะแยะ มีคนมาด้วยโอ้
จอดรถไหน
เขาเรียกเราเข้าไปแล้ว เรียกเราไปจอดรถตรงนู้น
โอ้แป๊บเดียว
ตอนนี้เราอยู่ในรถกันอยู่ ขึ้นเขามา ทุกคน มือบางกล้อง
เห็นเป้า
ลิงเยอะแยะไปหมดเลยทุกคน
เห็นเป้าลิ้นด้วย เป้าลิ้นด้วย
เราจะ ประมาณ200ขั้น ไปเดินเรา ขึ้นไปดูรอยพระพุทธบาทที่วัดพระพุทธฉาย ประมาณ200ขั้น เด็กๆนำหน้าไปก่อนเลย
ไปถึงรอยพระพุทธบาท
ก็ข้างๆดูธรรมชาติข้างๆ รถใหญ่สามารถขับขึ้นมาข้างบนแล้วเราก็สามารถ ขับขึ้นมาจอดข้างบนเขาแล้วก็เดินขึ้นไปต่ออีกประมาณ200ขั้นค่ะ ระหว่างทางก็จะมี ใครเอ่ย ฮะ
สุดหล่อของ
สุดหล่อของที่นี่
ฟ้าเลยมาตกใจหมดเลย
สุดหล่อที่นี่เยอะแยะไปหมดเลย พี่น้ำตกใจเหรอลูก พี่น้ำบอกเจอสุดหล่อ
มาเร็วๆขอกินลูกอมสักหน่อย
มันก็ไม่เหนื่อยนะ เพราะว่าเรามาตอนเย็น ตอนนี้เวลาประมาณเท่าไหร่แล้วเอ่ยทุกคน 4 โมงเย็น
ยังมีคนเยอะอยู่
ขอกินลูกอมหน่อย
พอขึ้นบันไดมาก็ทางเดินขึ้นมาแบบสบายมาก
กูนี่
ทางขึ้นแบบสบายเดินสบาย ข้างเป็นเขา อะไรเอ่ย โอ้โหวิวสวยมาก
แม่แม่ระวังตก
จะตกได้ไงลูกไม่ตกมีที่กั้น ช่องเขาทะลุไปเป็นวิว เอาเดินขึ้นบันไดกันต่ออีกแล้ว จ๋าเหนื่อยไหม
ไม่เหนื่อยค่ะ
ไม่เหนื่อยเลยเหรอ
สบายมาก
สบายมากโอ้โห สบายมาก แล้ว สู้น้องไหมเนี่ย สู้น้องไหม
ไม่สู้ก็ต้องสู้
ไม่สู้ก็ต้องสู้ ดูน้องไปนู่นแล้วฮะ น้องไปขึ้นไปก่อน พี่น้ำบอกไม่สู้ก็ต้องสู้ ถอนหายใจ เหนื่อย เหนื่อยใช่ไหมล่ะ ขึ้น จะถึงแล้วค่ะ จะถึงแล้วจะถึงแล้ว เราก็เดินมาจะถึงแล้วนะคะ เฮ้ย สู้ตาย สู้ตายเปล่า
สู้กัน
ไม่สู้ก็ต้องสู้จามขึ้นไปก่อนแล้ว เดี๋ยวเราไปดูข้างบนกัน ข้างบนเป็นแบบนี้
น้ำเดินกันแบบแป้ง
ถึงแล้ว โอ้โห สงสัยจะไม่ได้ขึ้นไปบนนั้นหรอกเหนื่อยแล้ว มาดูไปดูวิว ฝั่งนู้น จ๊ะจ๋าเหมือนไม่เหนื่อยอ่ะ
อันนี้เตรียมพร้อมอย่างนี้ใส่นะ
<laughs> พี่น้ำบอก จ๊ะจ๋าดูไม่เหนื่อยแต่พี่น้ำเหนื่อย พามาดูอะไรอ่ะ
ถ่ายวิว
พามาเดินให้เหนื่อยเฉยเลยเนี่ย ตรงนู้นต้องขึ้นไปด้วยเหรอเหนื่อยแล้วนะ ไหน โอ้เราต้องไปทางนู้นอีก
เหนื่อยไม่ไหวแล้วนะถ้าพักปึ๊บ
ไปไหว้ข้างบนแล้วตรงนี้ก็ไหว้ได้ลูกดิตรงนี้ก็ไหว้ได้เนี่ย นี่ก็ไหว้ได้ พ่อจ๋าไหว้ยัง
ขอให้หนูมีความสุข โอ้ยเหนื่อย
พระพุทธบาท พุทธบาท
ขอให้ดีขึ้นมากว่านี้ นี่เถอะ
เหนื่อยเปล่า
ขนาดเหงื่อแตกนะขนาดเหงื่อแตก ไม่ขึ้นเลยเหรอ
เหนื่อยแต่ยังไม่เหนื่อยอีก
เหงื่อแตกเหงื่อแตกแล้ว
เหงื่อแตกเหงื่อแตนเลย
แล้วเราไปโน้น
ใช่ วิวข้างบน ถึงแล้วถึงแล้ว เข้าไปดูกันดีกว่า
ไม่มีใครรอพี่น้ำเลย
งู ไว้เราไปลงใส่เนาะ
ถ่ายให้
เด็กๆคุยอะไรกัน
น้ำมาเดี๋ยวเข้าไปข้างใน
เดี๋ยวเราจะเข้าไปไหว้ข้างใน
แปะโน้นไป
เราก็จะไปไหว้ รอยพระพุทธบาท
มาเดี๋ยวปิด
นี่คือรอยพระพุทธบาท นี่คือภายในโบสถ์
มาถือไว้ เอาไปก่อน จับลูกแก้ว
ทำอะไรลูก
จับลูกแก้ว
นี่ไง รอยพระพุทธบาท
นี่มันไปได้
เป็นบุญตาที่เราได้มาไหว้วันนี้ อยากมาไหว้ตั้งนานแล้วแต่ว่า ผ่านบ่อยมาก
ของน้ำ
วันนี้เราก็ถือโอกาสมาเลยค่ะ ปิดทองกันยัง
เราปิดจ้ะ
น้าปิดทองยัง จ้าปิดทองแล้วเหรอลูก คืออะไรอ่ะ
อันนี้
โอ้ลูกแก้ว เอามาจากไหน
เอาของหนูในกระเป๋าไปไหนลูก ของหนูไปไหน พ่อมาสิ
เราจะออกไปดูวิวข้างนอกนะคะ ป๊าป๊าขอพรใหญ่ หัวฟูหมดแล้วลูกสาวฉัน เดินขึ้นมา
อย่าสิอันนี้มันหลุดแป๊บเดียวหลุดเลย
เออ มันไม่ทนหรอกลูก
ไม่เป็นไรเอาไปกอดนอนเล่นที่อันนั้นไงโรงเรียน
ปะทุกคนพาไปชมวิวข้างนอกหน่อย
งั้นเดี๋ยวไปชมวิวกันเถอะ
อุ้ยเราขึ้นมา ข้างๆเป็นแบบนี้มีนกสองตัวบินด้วย
ธรรมชาติแบบสุด
ธรรมชาติแบบสุดๆพี่น้ำบอก
แต่ทำโทรศัพท์ตกลงไปนี่
ธรรมชาติแบบสุด
อุ้ยเหม็น
ๆเหม็นอะไรลูก
เหม็นขี้ลิง
โอ้ยสะอาดเกิน สะอาดเกินคำบรรยาย
น้ำไม่ค่อยจะอาบหรอกนะ
จ๋าไม่ขึ้นไปเหยียบนะคะลูก
เขาไม่เหยียบ
เขาบอกว่าเขาไม่ให้เหยียบว่างั้น ข้างนอกก็จะมีที่ให้เราซื้อของเข้าไปทำบุญข้างในนะคะ เดี๋ยวไปดูฝั่งนู้นกันดีกว่ามาพี่น้ำมาตีระฆังกันดีกว่า
ตี
จ๋าตีระฆัง จ๋าดึงตีระฆังดังๆ เป่ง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  เอาให้หมดดิลูกอันที่มีให้ตี พี่น้ำมาช่วยน้องกันเร็ว ปอง ให้หมด
ไปไม่ได้
ไปไม่ได้ก็พอแล้วลูก เดี๋ยวเราไปดูตรงนู้นกันดีกว่า หน้าผาหน้าผา อุ้ยหน้าผาเสียวจังเลย โหนี่จากข้างล่าง ข้างล่างที่เราขึ้นมาเราขึ้นมาข้างบน กลัวตกกลัวตกทุกคนกลัวตก สาวๆ พอละมั้งตีแบบว่า ลิงแตกตื่นหมด เหยียบได้ลูกโอ้โหหน้าผาตรงนี้ ไม่ตกไม่ตก ไป ได้เวลาลงข้างล่างทุกคนหัวฟูหมดแล้ว
อ๋อไอตัวที่อยู่ตรงนั้นใช่ไหมเมื่อกี้
เออเขากินอะไรเมื่อกี้ไม่มีอะไรกินไม่มี ไปเลยไม่มีอะไรกิน
เขาน่าจะ
ยัง
จอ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 
อืม
จอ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  ไอ้ลิงอ้วน เขาก็กลัวเราเหมือนกัน
เราก็กลัวเขาเหมือนกัน
เราก็กลัวเขาเหมือนกัน ขึ้นมาก็เหนื่อยแต่ลงไปเย็นดีอ่ะ ขาลงเหมือนลมมันพัดขึ้นมาเย็นมาก
ดิ่งเหงื่อไปหมดแล้ว
ตอนขึ้นไปเหงื่อแตกพอลงมาแบบ
เหงื่อไปหมดแล้ว
ลมพัดเย็นสบาย ลมมันออกมาตาม
หรือว่าเมื่อกี้ไปไหว้พระ
ข้างบนแดดมันร้อนเฉยๆลมมันออกมาตามช่องเขาไง เอาสู้ๆจ้า ลงแล้วจ้า200ขั้น
200
ประมาณ200ขั้นได้ ตามที่เขาบอกมา อ๋อมาขึ้นบันไดหรือมาจ็อกกิ้งหรือมาวิ่ง รอด้วยรอลูกด้วย
อ้าวลืมไปแล้วกำลังถ่ายคลิปอยู่
เอา รอลูกด้วยรอลูกด้วย เด็กๆมา พี่น้ำจ้าจ๋า หยุดก่อนมุมนี้เลย ฝากกดติดตามช่องของเราก่อนเร็ว
ฝากกดติดตามช่อง
จ้าจ๋า
NamJa Family ด้วยนะคะ
รอน้องก่อน แล้วเราก็ขอจบคลิปที่วัด พระพุทธฉายตามรอยพระพุทธบาทก่อนนะคะวันนี้
บ๊ายบาย
ฝากกดติดตามช่องของเราด้วย
NamJa Family
บ๊ายบาย
บ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าค่ะ
จ้าจ๋าช่องอะไรนะ
กันอันเล็กบันนี่
ช่องอะไรนะลูก จบคลิปที่ วัดพระพุทธฉายตามรอยพระพุทธบาทแล้วนะคะ ฝากกดติดตามช่องของเราด้วย
อย่าลืมกดติดตามช่อง
ช่อง
NamJa Family
แต่ Family
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ฝาก ติดตาม
ฝากกด
คลิปต่อไปของเราด้วย
นะคะ
ยังไม่จบครับยังไม่จบ ภาคต่อ ขาลงเรายังเจอ สุดหล่อนั่งหลับ สุดหล่อไปไหน
สวัสดีค่ะ
เอ้ยสุดหล่อไปไหนเฮ้ยโหลงแขนเดียวเท่มาก
อุ้ยแค่นี้
อุ้ยแขนเจ็บ ตัวนี้ไงที่แขนเจ็บอุ้ยทำไงดีเนี่ย โอ้รักษาไม่เป็นด้วยนะ
ก็เอา
แขนเจ็บ
เจอ
โอ้อันธพาลคลองเมืองแล้วเร็วลูกไป ถ้านอนได้ใจถ้านอนได้ใจ
เยอะมากเลย
ถ้านอนได้ใจมาก ยูบ๊ายบาย
เดินไกลๆมาหน่อย
บ๊ายบาย
ตัวเล็ก
เต็มเลย
มาแล้ว
ไม่เป็นไรลูกเราเดินไปของเรา
แปดแปดลบด้วยแดง
หลบนะคะคุณลิงขาลงเราลงด้านนี้ ขึ้นด้านหนึ่งลงอีกด้านหนึ่ง โอ้ลิงตัวนั้นอ้วนแบบว่า อ้วนจนไขมัน ทะลุทะลวง โอ้หลบหลบนะจ๊ะ เธอไม่หลบ หลบหลบสิลุ้นโอ้ย ตายแล้ว
ไม่หลบรถด้วย
เราก็ลุ้นจน
โอ้
ทางลงไหว้พระพุทธฉาย
โอ้โอ้โย
โอ้ทุกคนหลบหน่อยสิ เต็มถนนหัวเหยียบ
นู่น
อ้ายลูกด้วยเด็ก ไปไหนแล้วล่ะ
ออกแล้ว
โอ้ยตายแล้วนี่เรามาผจญภัยอะไรเนี่ย
ทางเราโคตรซิ่ง
ผจญภัยลิงนะดูเลย โอ้ยตายแล้วป๊าป๊าอย่าซิ่ง ขาขึ้นไม่น่ากลัวเท่าไหร่แล้วขาลงเนี่ย ลิงเต็ม อ้าวเราไม่มีลิงแล้ว
มีแต่ช้างทีนี้
มาดูจะเจออะไรอีก ลุ้นระทึก กับลิง
เบรกเอาเจอนกอะไรเนี่ยนก
อ่ะโอ้ยนกอะไรอ่ะ โอ้ยนกอะไรเต็มเลย
เนี่ยทางที่เรามานะ
อ๋อ อ๋อลงทางนี้ที่เรามองเห็น
ที่เรามาจอดเนี่ย
โอเค ลงมาได้แล้วโหเป็นบุญของเรา เจอกันคลิปหน้านะจ๊ะระทึกแค่ไหนบ๊ายบาย